ใบติด
ค่ะ อันนี้คือ
ใบติดโรคใบติดอ่าเชื้อราไรซอกโทเนียเห็นไหมพอมัน
โรคใบติด ไรซอก
ไรซอกโทเนีย
ไรซอกโทเนียอ๋อนี่อ๋อ
เนี่ย
มันเลยติดกันอย่างเงี้ยนะ
อ่า เนี่ยเขาถึงเรียกว่าโรคใบติด
อ๋อ
พอพอมันเชื้อรามันแก่เต็มที่มันเจริญพันธุ์เต็มที่มันก็เลยติดกันแบบนี้
อ๋อ
ไอเชื้อเนี่ยไปได้ทั้งทางน้ำ
ค่ะ
น้ำจากใบเนี่ยโดนลงมาโดนใบข้างล่างมันก็เป็นนี่เห็นไหมไปหมดแล้วข้างล่างเนี่ยนี่คือจากเชื้อราเนี่ยที่มันร่วงเนี่ย
อ๋อ แล้วทำให้ใบร่วง
เนี่ย อ่าเนี่ยคือใบติดเลย
ค่ะ
แต่มันมันร่วงก่อนที่มันจะแห้งไงมันก็เลยร่วงก่อนนี่ข้างล่างนี่คือน้ำพามา
แล้วมันลามไหมอ่ะ
ลามหมดทั้งสวน
โอ้
ไปได้ทั้งทางน้ำทางอากาศอย่างอากาศชื้นๆหมอกเยอะๆมันจะไปได้กับอากาศเลย
หมดเลยทั้งสวนมีกี่พันต้นก็หมดเลยถ้าไม่รักษา
ไปทั้งสวน อ่าถ้าไม่รักษาไปหมด
ถ้าไม่ดูแล
ไอ้พวกนี้กำจัดได้ด้วยเคมีกำจัดได้
ค่ะ
แต่ไม่ร้อยเปอร์เซ็นต์
แล้วป้องกันล่ะ วิธีป้องกัน
อ่าป้องกันทำได้ด้วยจุลินทรีย์ป้องกันได้แล้วก็เชื้อใช้เชื้อไตรโคเดอร์มาป้องกันได้ดีมาก
ค่ะ อ๋อ ถ้าเป็นของของระบบ ไอ เอ ที เนี่ยก็คือ
ของไอที่
สายพันธุ์
อ่าใช้ไตรโคเดอร์มาสายพันธุ์แอดพอลิลัม
อ๋อ ใช้ได้ดีไหมคะ
อันนี้ใช้ได้ดีมากแล้วก็มันมันจะมีความพิเศษตรงที่สายพันธุ์เนี่ยมันอยู่ได้นานแล้วก็ทนกว่าสายพันธุ์อื่นๆสายพันธุ์เชื้อไตรโคเดอร์มาเนี่ยมีอยู่หลักๆมีอยู่
ค่ะ ค่ะ อ๋อ
สามพัน
ค่ะ
แต่ที่ใช้ในท้องตลาดมีเยอะก็สายพันธุ์ฮาลัมอันนี้เยอะที่สุดแล้วก็ขายกันเกลื่อนเลย
ค่ะ
แต่แอปเปิลลัมเนี่ยมีน้อยมีน้อยบริษัทที่จะทำ
หายากใช่ไหมคะเป็น
หายาก
เป็น เป็นสายพันธุ์ที่หายากแล้วก็เป็นสายพันธุ์ที่
หายาก มีทน
ทน ขยายเร็ว
ขยายตัวไวทนแล้วก็ทนสภาพอากาศได้ดี
ชัดเจน อ๋อ
ร้อนมันก็อยู่ได้
ค่ะ
อาอากาศหนาวก็อยู่ได้ดินมีความเป็นกรดสูงมันก็อยู่ได้
อ๋อ แสดงว่าเห็นผลได้ชัดเจน
เห็นผลได้ชัดเจนกว่าเนี่ยไอ้ที่ใบหลุดนะเนี่ยคือ
ค่ะ
ไรซอกทั้งนั้น
อ๋อ ไรซอกโทเนีย
นี่ไรซอกโทเนียอาการเริ่มแรกของมัน
กำลังลามเลยอ่ะ
ประมาณนี้ใช่นี่กำลังลามเลยถ้าเอามาอยู่ตอนนี้เรียบร้อย
อ๋อ ก็ถือว่าโชคดีของเจ้าของสวนนะคะที่มีนักวิชาการของเราได้เข้ามาตรวจเยี่ยมให้
อืม นี่ อันนี้ไปแล้ว ไอเชื้อพวกนี้มันจะเข้ากิ่งได้ด้วยถ้าเกิดไม่ป้องกันไม่รักษานี่กิ่งนี้ตายเพราะไรซอกล้วนๆเลย
อ๋อ อ๋อ โอ้โห
อืม
ค่ะ ทีนี้ถ้าเราป้องกัน อ่า ระบบ ไอ เอ ที ต้อง ต้องใช้แบบไหนยังไงคะ
เออใช้เชื้อไตรโคเดอร์มา
ค่ะ ฉีดทุก
ฉีดเอ่อช่วงหน้าฝนสักประมาณเจ็ดวันเจ็ดวันฉีดครั้งหนึ่งหลังจากนั้นถ้าเกิดมีช่วงที่ฝนแรงแล้ว
ค่ะ ค่ะ
ทิ้งระยะได้สิบห้าวันหนึ่งเดือนได้และเชื้อเนี่ยมันจะอยู่ในดินอยู่ในดินอยู่ในกิ่งก้านที่มันเนี่ย
ป้องกันด้วย
มันจะป้องกันไปในตัวเลยฝนตกมามันชื้นเอ่อเชื้อราอะไรซอกมันมันฟื้นขึ้นมาไอเชื้อรา
มันก็ทำงาน ของเราก็ทำงาน
มันก็ทำงานไปด้วย
อ๋อ อ๋อ นี่คือข้อดี
นี่นี่กิ่งนี้ชัดเลย นี่เริ่ม เนี่ยขยายเต็มที่มันจะไม่หล่นนะนี่มันเป็นเชื้อราติดกันอยู่อย่างนี้ เนี่ย
อ๋อ ค่ะ
มันจะจุกกันเป็นก้อนเขาต้องเรียกโรคใบติด โอเค
มันก่อความเสียหาย
เอ่อถ้าเป็นต้นใหญ่อย่างเงี้ยมันจะตายเฉพาะกิ่งแต่ถ้าเป็นต้นเล็กอายุสัก
ค่ะ
สองปีหรือว่าสามปีลงมา
ค่ะ
อาจจะทำให้ถึงต้นตายได้เลย
อู้จริงเหรอเสียหายจนแบบยืนต้นตายได้เลย
ต้นตายได้ ใช่ยืนต้นตายได้เลย ถ้าไม่มีการแก้ไขไม่มีการรักษา
ค่ะ
ถึงขนาดต้นตายได้เลยเพราะเชื้อพวกนี้มันจะลงอยู่ในดินได้ด้วย
อ๋อ แล้วก็ลามไปทั่วสวนเลยตอนนี้ดูแล้วเป็นทุกต้นเลยมั้งนี่
เกือบ
โอ้โหตายแล้ว
เนี่ยต้นนี้ก็มาแล้ว
อือหือ น่ากลัว มันลามไปขนาดนี้เลยเหรอนี่ ก็ไม่เป็นไรต้องขอขอบคุณคุณกิติพงศ์นะคะ วันนี้ติ๊กได้มาท่องไร่ลุยสวนนะคะ แล้วก็มาแก้ไขปัญหาที่ เขาปีบเนาะ
เขาปีบใช่เขาปีบ
ชุมพรนะคะ ที่นี่นะคะก็สามร้อยต้นนะคะ ก็เกือบจะดูที่น่ะลามเยอะมากเลยเป็นเยอะมากเลยอะ โอเค วันนี้ต้องขอขอบคุณคุณกิติพงศ์ค่ะ ที่ให้ความรู้ในเรื่องโรคใบติดนะคะขอบคุณค่ะ
โรคใบติด ครับ